หมดระวิงได้ใดกันเราจะครบหรือพลัน Attention please, attention Emirates Airways flight of the Chin Airlines flight Valentine 9999 Valentine 9999 bound for Ring PR School is now boarding at gate number 22. Please board at gate number 22. Thank you. เรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์ คณะกรรมการและสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแม่ยกและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ดนตรีห้องห้องแต่ ในวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องราวของหญิงสาวที่แอบรักชายหนุ่มสุดหัวใจ แต่เขาจะรักตอบหรือไม่ ติดตามชมได้ในดนตรีห้องภายใต้ชื่อเรื่องรถถังพ่อแม่และเครื่องบินเชิญรับชมได้เลยครับ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบที่สุดไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันของคืนต่อคืนไม่ลดเลย ฉันและเธอจาก ก็เพิ่งรู้ว่าใจมันไม่แข็งแรง จึงไม่กลัวหวั่นไหว แค่เพ้อไปคิดก็รักเธอทั้งใจ ไม่ได้ก็เลยตามเคย มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบที่สุดไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันของคืนต่อคืนไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็ไปยังไงก็เป็นแค่ของแฟชั่น เพราะผูกพันได้ที่ต้องคิดไปละเลยฉันนั้นหัวใจ
ฮัลโหล